อันยอง อันยองฮาเซโย
เสื้อเริ่มน้อยชิ้นลงทุกวันทุกวัน อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าเสื้อหรือผ้าเช็ดมือครับ
ผ้าเช็ดจาน
อ๋อ
วันนี้ชุดไม่รู้เลยก็คือใส่มาแบบคิ้วๆ เพราะว่าเมนูในวันนี้ไม่มีใครบอกเลยค่ะว่าจะให้ทำอะไร
ใช่เพราะว่าเมนูในวันนี้มันจะต้อง challenge เธอนิดนึงไง
ที่ผ่านมามันยัง challenge ไม่พอเหรอ
เมนูวันนี้เราจะไม่ยังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไร แต่เดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบมาให้เธอดูก่อน เป็นวัตถุดิบที่ challenge ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เชิญหลับตาครับ
มันมีชีวิตไหม
มันสามารถกระโดดได้
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่
ต่ำกว่านั้นหน่อย
ตามกันได้
อ่ะลืมตาได้
มันคือ
ก็คือวัตถุดิบอยู่ข้างในครับแล้วเดี๋ยวให้ให้นายเป็นคนเปิด แล้วก็จะเห็นว่า very good
กูไม่กลัวหรอกนี่
นี่
ขอทิชชู่หน่อยจะกระเปียก อยู่บนบกได้ไหม
อืมกึ่งกึ่งเดี๋ยวบกบ้าง เดี๋ยวน้ำบ้าง
อ๋อ อ๋อเฮีย
เอาวัตถุดิบเหรอ
มึงมึง
วัตถุดิบปริศนาของเราของเจนรถคลายในวันนี้ก็คือ
สัมภาษณ์เดี่ยว ไม่รู้เลยค่ะว่าวันนี้เขาจะเอาอะไรมาให้ทำแต่ว่าคิดว่า
และวัตถุดิบปริศนาของเราก็คือ
ตัดเข้าสัมภาษณ์เดี่ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตากล้องอ่ะด่าแล้วนะ
มา
พร้อมเปิด
หนึ่ง
สอง
สองสามไอ้เหี้ยตัวนั้นมันมองหน้า
และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คืออึ่งอ่างไข่
กูไม่กลัวหรอก
กูไม่กลัวหรอก
ไอ้เหี้ยมันเหมือนมันจ้องหน้ากูอะ
อืมหยิบโชว์หน่อยดิหยิบโชว์หน่อยดิหยิบโชว์หน่อยดิ
โอ้โห เหี้ยกูก็นึกว่าพวกจะแบบสับมาแล้วหั่นมาแล้วแบบถลกหนังมาแล้วหน่อยก็ยังดีแหมแล้วเรียงมาซะสวยเลยเหี้ยกูขอเบิกตัวผู้ช่วยได้ปะ
ไม่มี
คือกูจะบอกเลยก่อนเลยไหมเมนูเนี้ยกูอ่ะเป็นเมนูแรกที่กูตัดทิ้งปล่อยเฟื่องไม่เอานะเมนูนี้พออย่าอย่าเลยเพราะพี่ไม่โอเคกับเมนูนี้แล้วอีน้องทรยศมันก็เอาเมนูนี้เสนอแล้ว
มึงก็ต้องมาช่วยกู
เขี่ยเอ้ย
คือเมนูมึงอ่ะไม่ได้เกรงใจชุดกูเลย
โอ้ยน้องอยากไปเกาะไหล
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเมนูชื่อเมนูอีกทีเมนู
เมนูต้มแซ่บอึ่งใบมะขามอ่อน
อ๋อต้มแซ่บอึ่งใบมะขามอ่อนยังไง
ต้มแซ่บอึ่งใบมะขามอ่อน
เอาอึ่งใส่โบปุ๊บน้ำร้อนเทใส่แล้วเราจะลอกเมือกที่อยู่ตรงตัวกบออกมา
อ๋ออี
มันเป็นเมือกมันเป็นยาง
ตุ๊
คือต้อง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 
อ๋อ เป็นอะไร
ต้องลอกเมือก
ใช่ลอกเมือกออก
ต้องลอกเมือกน้องออกก่อนด้วยการเทน้ำร้อนใส่ลงไปแล้วน้องจะใช้โย
ใช่
เอาอย่างนี้นะ มึงอะเอาน้องใส่โบแล้วเดี๋ยวกูอะเทน้ำร้อน
อ่ะ
แล้วใครลอกเมือก
เอาแล้วเมือกไม่ออกมาเลยเองเหรอเราต้องถูเหรอโอ้โห
เลย
เหมือนอาบน้ำให้ลูก
อ่ะงั้น
พี่เอสจะมีลูกนี่
ฮะ
อ่าใช่
เอามึงมีลูกนี่
แต่ลูกฉันก็ไม่ได้ตัวดำอย่างขนาดนี้นะคะ ไม่กระโดดเก่งขนาดนี้ค่ะอ่ะก็คือเอาอึ่งอ่างใส่ทีละตัวหรือทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เอาเทเทเท
อ๋อทั้งหมด อ๋อเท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 
เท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 
แหมสมานฉันท์จริงๆวันเนี้ย
โอเค
ระวังท้อง
ขอนิดนึง
โอ้ยกลิ่นกลิ่นกลิ่น
เนี่ยเราเราจะล้างคาวไง
น้อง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 อ้วนเหมือนกันเนาะ
อ๋อล้างล้างค่ะ
เอาแล้วนะ
ว่า
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
กูต้องเทไปที่ตัวเขาหรือว่ากูค่อยๆแซะวะ
เทเทเทใช่ ไม่เราต้องเทลงไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นมันไม่ใช่โยเธอ
เทลงไปเลยนะ โอ้โอ้ยเฮีย
อ๋อมันใช่โยมันใช่โยอย่างนี้
ใช่
อ๋อใช่โยอย่างนี้อ๋อ
โอ้ตึงมากเลยน้องตึงตึงไม่ไหวเลยตึงน้องเป็นปลาปักเป้า
มันบวมอย่างนั้นนะ ไม่ใช่
น้องเป้า
อ๋อมันถึงแบบอ๋อนี่ไงพอมันใส่เสร็จมันเย้
อ๋อ
ชัยโย อย่างนี้เลย
มึงกูเห็นแล้วกูเห็นเมือกอ๋อนี่ไงเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันดูดิเฮีย เอาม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 า โอ้ยมันดูดิมา
ไอ้สัตว์เหี้ย
เอาตัวเล็กๆได้ไหมอ่ะใหญ่เกินได้ไหมอ่ะ
เอาเลยนะเลยเลยเลยมือมาเอามือมา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ยังไงอ่ะโอ้ยยังไงอ่ะ
คูดคูดคูด
ทำมาช้าดิมึงทำมาช้าโอเคยังโอเคแล้วเหรอ โอเคแล้วเหรอโหมึงเก่งว่ะ
ร้อน ร้อน
ร้อน
นี่เริ่มร้อนแล้ว
ร้อนร้อน
ใส่น้ำลงไปเหรอ
ใช่ครับตั้งน้ำให้เดือดก่อน
เอาไปไหนล่ะแม่ครัวมาสิเออทิ้งเราทำไมอ่ะ
กูจะเป็นลม
อ่าแล้วเราก็
ลงลงอีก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 อ่ะ
รอ
โขกพริกกับกระเทียมเอาแซ่บๆเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิกูทำอะไรอ่ะมึงมึงถามมึงถามพวกมันเนี่ยว่าให้กูทำอะไรอ่ะ
มึงกูไหวปะเนี่ยฝน
ต้มอึ่งใบมะขามอ่อนแม่งแม่งให้ให้ให้ลวกน้ำร้อนแล้วก็เอาขึ้นมาลอกลอกเมือกมันทีละอันทีละตัวทีละตัวแล้วก็ตัดขามันด้วยเออ
ลอกหนัง แล้วมึงทำเหรออีเหี้ยอีเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้พูดใหม่ใครทำ
ไอเกตทำ เนียนเหมือนกันนะคะคนนี้ค่ะ
แมวเอาดีเอาดีเข้าตัว
เนียน
กูก็ทำด้วย ใส่สมุนไพรเสร็จก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงไปค่ะ หูหม้อนี้แซ่บรับรองว่าแซ่บเดือดแน่นอน แล้วก็รอน้ำเดือดเนาะน้ำเดือดเดือดเราค่อยใส่ที่อึ่งลงไปค่ะ อ่ะปรุงรสน้ำปลา โอเค เสร็จแล้วก็ผงนัวค่ะพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยแบบนี้เหรอ ชิมน้ำก่อนไหมชิมน้ำไหม
ดีค่ะ ดีค่ะนาย
โอ้ยอร่อยอึ่งลงแล้วนะ
พี่อึ่ง พี่อึ่งลงนะ
ไป
จอยมาแล้ว อีเกตมึงด้วยมึงมานี่
ถูกไหมครับ
คืออันนี้ไม่ได้ใส่มะนาวไม่ได้ใส่อะไรนะน้ำมะขามเปียกอะไรนะใส่แต่ใบมะขามแล้วเขาบอกว่ามันจะเปรี้ยวจากใบมะขาม
อ๋อ
เอาชิมน้ำก่อน
น้ำโอเค
อุ้ยน้ำอร่อยมาก
เฮ้ยโอเค
น้ำโอเค
ชิมตัวค่ะ
น้ำดีเลย
เฮ้ยน้ำดีเนอะ
น้ำอร่อยน้ำอร่อยละ
อร่อยน้ำอร่อยเลย
ก็เปรี้ยว
เราเลิกเลยได้ไหม
ยังยัง คุณร้องก่อนเลยคุณ
คนละคนละตัวเลยค่ะคนละตัวเหี้ยอะไรตัวเดียวพอกัน
ไล่ไปออกค่ะนาย ไล่ไปออก
อ่ะช้อนกลาง
ไม่ฝนฝน
ค่ะ
คือมันกินได้ทั้งตัวเหรอ
ที่จริงแล้วกินได้ทั้งตัว แต่ว่าที่อร่อยที่สุดก็คือไข่
หมายถึงครึ่งครึ่งครึ่ง
กินแค่ไข่กับน้ำก็ได้ค่ะ ต่อให้
ต่อให้มึงอย่าใช้คำว่าต่อให้
นาย
อะไร
ใหญ่ไป เอาตัวนู้น
ก็ตัวที่มันมีไข่มันต้องตัวใหญ่ๆเปล่าตัวเล็กมันมีไข่แล้วเหรอ
ไข่
เอามาเหอะมามา
เอาตัวใหญ่นะ
เอออะไรก็ได้ตอนเนี้ยไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนี่
หัวใจกูเต้นแรงมากเลยกูจะตายปะวะ
ตายแล้ว โอ้ยมันยุบยับเลย
คือตอนนี้แบบมันกึบกึบเว้ยมึงตัดจบไปเลยมึงตัดจบไปเลยไปมึงกินแบบคนเดียวอ่ะแล้วกูให้กำลังใจกับไอ้เกสตัดจบเลย
เอ้ยเดี๋ยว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 
เออดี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 
เดี๋ยวไม่ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแดกอึ่งไป คนเยอะ
พูดมา
มันไม่คาวมันก็เลยโอเค
อร่อยปะ
อ๋อ
อย่าถามว่าอร่อยไหมเพราะว่าใจมันฝืนอยู่ คือหมายถึงว่ารสชาติน้ำเนิมทุกอย่างมัน work แล้วมันไม่คาวมึงคือถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอึ่งเรากินได้เอางี้
และเมนูในวันนี้นะคะก็คือ
โอ๊ย
เก่งมากค่ะนาย
เมนูของเราในวันนี้นะคะก็คือไม่คายแล้วก็อร่อยมากเลยทำไม่ยาก
กด subscribe เลยไหม
กดไลค์เลยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งและและขอพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
แหม่ เฮียแดกก่อน
ไม่ยอมเลย
ถ้าไม่กิน
เอาเนื้อเนื้อไข่อะไรดีกว่ากัน
ผมว่าเนื้อโอเคกว่า
อ้าวแล้วไปบอกเนื้อดีกว่าแล้วทำไมมึงตักไข่ให้ตักไข่อ่ะ
ให้ให้มึงไง
โอ้โห พร้อมหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง
สามสาม
ไม่ไหวเหรอ
จริงเหรอ
ไอ้สัตว์อ้วนจริง
ขายเถอะ ขายเถอะ โอเค
เฮ้ยไม่ไม่กูกินเนื้อกูอร่อย
กูกูกินไข่ไง
เอางั้นมึงลองเนื้อ
อ่ะมึงลองเนื้อมาใหม่
กูพอแล้ว เนื้อได้ลองเนื้อได้เนื้ออาจจะดีแต่ไข่มันไม่ได้ผมไม่กินไข่ไงผมไม่ชอบแบบ
มามา อ๋อมึงไม่กินไข่มึงไม่กินไข่อาจจะไม่รอด
อะไรพวกนี้เลยอ่ะถึงมันตักงานดีขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกินไข่เดี๋ยวอ่านมานะ
หนึ่งสองสาม เนื้อกูรอด
อร่อยไอ้เหี้ย
ไม่คือคือต้มอ่ะคือน้ำอ่ะมันอร่อยหมายถึงว่า
เออน้ำมันดี
ถ้าถ้ามันเป็นแบบ
อร่อย
ไก่
เนื้อสัตว์ประเภทไหนอ่ะก็คืออร่อยอย่างนี้เลยแต่ว่าอันนี้มันจินตนาการด้วยไง
ปลาดี
อุ้ย
เอ
อุ้ย
อุ้ย
อ๋อไม่เป็นไรละเชิญ
อืม
กูโอเคกูกูโอเคละกูโอเค
เอาไหม เนื้อได้เลย เนื้อกูได้เลย completely แบบไข่ไข่ไข่เอางี้ไข่แล้วแต่ชอบ
แต่พอพอละ เออ
เพราะว่าถ้าคนที่กินได้เขาก็อร่อยของเขาแต่แค่อาจจะเป็นพวกแบบไม่ชอบไข่อยู่แล้วไง
เออ
เพราะว่าไข่ฉันว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่อย่าไปดูมันบ่อย
อืม
แบบหมายถึงว่ารีบๆตักรีบๆกินไปเลย
เออ
<laughs> เฮ้ยแต่อร่อยนะ
โอเค
น้ำอร่อยมากแบบมันเป็นแบบ
ใช่น้ำอร่อยมาก
มันไม่ได้เหมือนต้มยำอะแต่มันเหมือนแบบกลิ่นเออ
ต้มส้มใช่ไหม
แล้วเรา
มันเหมือนต้มส้มอะไร
ต้ม
เราว่าใบมะขามอะมันทำให้ทุกอย่าง
สักอย่าง ใช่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 
อร่อยมาก
ดีดี
ใช่ใช่ใช่
เลย
มาก
ใบมะขาม
อ่ะสำหรับฉันนะ
อืม
ถ้าไม่ไข่ไม่คายแต่ถ้าไข่ฉันคายไม่ไหวจริง
อ่า ของฉันไม่คายทั้งไข่ทั้งขาเลย
โอเค
กินได้ผมกินได้โอ้สบาย
คุณนายคุณขา
เออ ไปไป
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบทำงาน
อ่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็อร่อย อร่อย อร่อยนะ อร่อยมาก โอเค คลิปนี้จบแล้ว ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เย
อืม เอาไปกินเลย
้
มาชิม
ฝน